ก่อนจะว่าคาถานี้ ให้ทุกคนห้อยลูกอมม้าเสพนางที่ได้บูชาไปจากเพจศาสตร์มงคล และว่าตาม กุลุกาอัปปติโยมาเส อาคัจฉายะ อาคัจฉามิ จิตติ มิติ จิตติ กิตติ โอมวิสาขา มหาโยนี ปิยังภาเวยะ อาคัจฉาหิ เมตังพลัง ราเคเอหิ เอหิ สวาหมะ โอม และว่าชื่อคนที่เราหมายปอง โดยผมจะขอเล่าประวัติคร่าวๆก่อนก็แล้วกันครับ ลูกอมม้าเสพนางนี้ได้มีต้นตำรับจากครูบาวัง แบบดั้งเดิมและลูกอมรุ่นนี้ยังมีการฝังตะกรุดสาริกาเพื่อเพิ่มความเข้มขลังในการพูดคุยกับสาวๆหรือหนุ่มๆที่ท่านหมายปองอีกซะด้วย <laughs> โดยมวลสารหลักๆก็จะมีเนื้อว่านและมวลสารจำพวกมหาเสน่ห์ขั้นสูงต่างๆอีกมากมายที่หลอมรวมไปในลูกอมนี้ โดยทุกท่านสามารถรับชมคลิปและประวัติแบบเต็มๆได้ที่ลิงก์ด้านบนเลยครับ ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์ห้ามเข้าเด็ดขาด รวมไปถึงยังมีวิธีการจีบสาวแบบลับสุดยอดในลิงก์อีกซะด้วย บอกเลยครับ ห้ามพลาดเป็นอันขาด และสุดท้ายนี้ขอให้โชคดี มีแฟนกันทุกคน สมหวังกันทั่วหน้าครับ สาธุ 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 โอมเพียง
ส่วนเรื่องราคานั้น บอกเลยครับว่าคุ้มสุดๆ แต่จะขอให้แค่ 4 ท่านแรกพอครับ จาก 1,900 บาท เหลือเพียง 980 บาท แถมฟรีคาถาบูชาแบบลับสุดยอด และไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน และพี่บอยย้ำว่า หากท่านได้คาถาแล้ว ห้ามเปิดเผยที่ไหนเป็นอันขาด เพราะมันมีคุณค่าเป็นอย่างมาก